ห้าแสนคือแตกว่าซั่น
สบายดีพี่น้องอิหยังหาเซียนนะยาว
คน คนงานง่ายครับ
อิหยังหาเซียนแตกนะ
เรือ
เดี๋ยวเฮ้ยกระปุกอันนี้นั่นเจ้านี่นั่นหา
อู้ไปอันนั้นกระปุกไปใส่กระดูกนะบ่
อันนี้แหละกูซื้อนะเนี่ย เอาใส่อันกูแม่
แฮม
สบายดีพี่น้อง
แฮมเด้อ ตอนแรกบักแฮมจะกินตัวใดนี่บ่
ตายังกินบ่ได้ดอก
บักแฮมจะกินตัวนี้โอ้ยบักแฮมจะกินตัวนี้บ่จ้าครูนี่ นี่บักแฮม
เออพูนบักห้ามกินเขาพูนเดี๋ยวบักห้ามนะ
นี่บักแฮมกินตัวนี้บ่ เออบักแฮมเอาตัวนี้นะ
ให้ออกมาส่งมึงยาว
ฮะ
เละ
อืม
บักแฮมมาตัวนี้เรื่องนะ
โทษมันออกมาเอาบ่เนี่ย
นอก
นี่ไหนจำมึงดู
ฮะ
เออ ไอ้บอยเขาเอาสลิงมา
โอ้อยู่พี่ฮ้อนเด้
บางแนวมาไอ้บอยน่ะ
โอ้ขนม
ป้าปลา
ปลาอย่างน่ะ
สี่แสนหา
ปรากฏ
ปลากดใหญ่
ปลาละสี่แสนห้า
ป้า
อื่นลงบ่เนาะ
อย่ามาออกอย่ามาเข้ากล้อง
ปลาตัวละสี่แสนหาแสนพี่น้อง
ไอ้อื่นบ่ลงดอกเด้อขัดปาดอ่ะ
สุดยากใครบอกกูยากนั้นที่หล่อเบิร์ดสา
อู้เพิ่นว่าชุมเฮาญาติเพิ่นว่าชูกับบ่ให้กูเพิ่นว่าจิหล่อ
ไผมาขายกิโลเฮ้ย
อืม
สั่งให้รับว่าเขามาหา
อ่า
อืมอืม
ร้อยบาทนะ
อ่าเฮาขึ้นไปรับเอา
ร้อยโตร้อยโตละบาทนะ
ของขวัญจากผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องที่เพิ่นซอยเข้ามาใน
ร้อยหกสิบนี่ได้
นี่คือได้ใช่
งาน ในนี้พี่น้องเนาะเอาเงินมาซื้อ
ร้อยหกสิบพัน
ไข่อยู่เนาะ
น้ำอยู่ห้านบาวบอยพี่น้องเลย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิร์ดทุกผู้ทุกคน
กะ
ที่ช่วยเหลือทำบุญนำแม่ใหญ่เมืองพี่น้อง
แม่น
ผู้ได้ทำกับผู้นั้นได้บุญนะ
แม่นพี่น้องจ้า
เป็นหลายโพด
โดยก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะเนาะ
เฟซไทยนะวะโอเฟซกูนี่
ที่ร่วมทำบุญ
เป็ดจองโตนี่เด้
ก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อบ่ว่าสิมาทางใดก็ตาม
อืมร่ำรวยกิจการงานหุ่งเรืองให้มาหนึ่งร้อยดอนสองร้อยดอนสามร้อยดอน
ขอบคุณทุกๆคนหลายๆ โดย สาธุเนาะ
ก็ให้กลับขึ้นไปร้อยร้อยเท่าพันพันเท่า
ป้า สามร้อยพุ่นเว้ย
บ่แต่ว่ารวมๆ
ขอบคุณหลายๆสามร้อยดอล
ยังบอก
<laughs> ยิว สาธ
เ
ุ
พอห่อข้าวต้มมื้ออื่นได้เนาะ
ก็ได้กับอืม
ออห่อกระต้มขนมอื่น
ได้กับบ่ได้
มะพร้าวก็เอาแต่มาหาหน่วย
ติพี่น้องเว้ย แต่แต่ศรัทธาไผลาวเนาะ
เออเฮ็ดขนมนำบ่เฮ้ย
ฉันไม่แบกนะคะเอื้อย
<coughs> เพิ่นก็ผากมา
ฉันไม่แบกนะคะ
หนึ่ง หนึ่งร้อยดอล แล้วก็
ไปไปสูดเอานะเอื้อย
ให้เฮาใส่น้ำมันน้ำปลายมันเพิ่นว่าเนาะ ถ้าเพิ่นบอกก็ใส่พี่น้องเอ้ยเนาะ
คนนี้เอื้อยคน จ้างบ่มาเบิดบ่ฮะ
ก็ได้สามพันกว่าพี่น้องเอ้ยมาน้ำมันไป ไปมาเพราะว่าไปไปน่ะรถมันคือน้ำมัน
ไม่ได้ลงคลิปเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
แบกก็ ลองดีเดียวกูไว้แต่น้ำตาลกูบ่ไว้
เพราะว่าเฮาบ่ได้ย่างไป
เออเอาแน่นี่ก็คือแน่เฮ้ย
อ่า จะสิได้จักแพ็คเดี๋ยวให้เอื้อยคนออกมาให้เดี๋ยวจะให้ห้ามแหล่เอาเอาสลิงออกมาเอาได้ยัง
เออ
เอาไปบอกในยายอยู่ห้านโทรเด้
น้ำจะแพ็คก่อนน้ำนะ
แพ็คเท่าไรก็เฮ้ย
ร้อย
แพ็คจะได้ให้ไรซะก่อนแล้วอ่ะ
ร้อยสี่สิบ
เงินโอนกันร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบว่า อันนี้นี่แพ็คแพ็คหนึ่งนะอันนี้ก็
เออกระแพกหนึ่งก็หกขวดเลย
ร้อยสห้าบาท กูมาขายร้อยสิบกูได้กินกับไร สิบห้าบาทหนึ่งสุแพ็คหนึ่งถ้ากูไหลเป็นขวดนะ ขวดละสามสิบบาท หกสามสิบแปดร้อยแปดสิบ
ไอ้เยี่ยมาโจมลง ไอ้เยี่ยมาโจมออกมามึงดู
ร้อยห้าสิบ กูขายร้อยห้าสิบ
โจมเนี่ยเราบอกโจมออกมาให้อาเบิ่ง
กูขายร้อยแพ็คร้อยห้าสิบ
โอ้ยก็ขึ้นหนา
อ้าวขวดหนึ่งแล้วมันถือขวดละสามสิบบาทคุณนะมึง
มึงจะไปไหลยังขวดมึงไหลเป็นแพ็ค
กูจะขายเป็นขวด
บอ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 
เลยเอ๊ะยังก็เห็นแต่อันนี้ เช้าแล้ว
สิบกับสี่สิบ
แม่กุมมากินนม
สี่สิบผา
บ่กิน
กินได้บ่
ผาน้ำมันภูผาแน่พี่น้องเอ้ย
บ่กิน
มึงก็ให้กูกินแน่นะนี่นะขวดมันก็ยังดี
กินเด้
มึงกระซื้อ
ถ่ายรวมๆน้ำเขาเลยแหละพี่น้องเอ้ย
มันบริยากเลย
รถมือเบิดเว้น
โอ้ย
เพียงแต่มึงจ่ายมา
ทูย่าทูย่า
สวัสดีป่ะลุง
สวัสดีครับผม
โอ้ย โดยห้องป้าบ้าลูกห้องป้าบ้าสิเมื่อเฮ็ดบุญนำแม่ใหญ่
ใช้ดู ของป้าลูกของป้าว่าสิเปิดบุญน้ำแม่ใหญ่เหมือน
โอ้ยกูสิได้ขึ้นปักซองโดยสูมัน
แน่นอนบ่เอาสื่อบ่เสียงหลาย
เพราะว่า
อ่าผมเห็นลงคลิป
เอาของอ่ะอันนี้มึงอยากจะ
เนาะ
นี่นะ
กินเอานะอยู่หาแพ็ค
ใหญ่นอนลูก
น้องพลาอยากได้เท่าไหร่ลูก
คนออกมาให้กูยี่
สงสัย
เออคนออกมา
จักสิห้องกับป้าว่าฮือเสียน
โอ้ยยังใส่อยากได้กู้อันนี้ เออบัลลังก์กล่องเขาจัง
ว่า
สับซีเด้อ
หลักเอา
เอาบ่แม่สิขอป้าว่าให้
ห้าแพ็ค
เบิร์ดนี่แหละที่หาแพ็คนะ
มันหวานมันหวานก่อน
เป็นหยังคะแนนมันกิน
ครับอืม
คือว่าเอาลงมาอีกค่ะ
พันหา
ไอ้บอยมานี่นะยาสูบอันนี้ก็ได้
ใส่ลูกใส่ใส่
ใช่นะโดนลูก
ไม่ขาย
จะได้มันเป็นแพ็คอีกลูก
อันนี้เอาเมื่อแล้วเนาะอันนี้เนาะเอาใส่เท่านี้แล้วเนาะ
มี
เออ
อ่ะอันนี้ไปทางไหน
จอนนี่เบิร์ดเฮีย
คุณอะไรเอื่อยหลายๆขอบคุณ
เฮ้ยจอนนี่เบิร์ดยังใช้เต็มอยู่เยื่อย
เรียนสะพานบุญให้เอื้อยแล้วก็ขอบใจเอื้อยหลายที่ไว้วางใจตลอดมา
กับจอนนี่อีกสองปีกับเบิร์ด
เออ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่เคยช่วยเหลือมาเนาะ
คนลบเลยเฮ้ยจับขึ้นขึ้นจับขึ้นจับ
ทำงานหลายๆอย่าง
ร้อยหาสิบแล้ว ร้อยหาสิบหากินกำไรแพ็คละห้าบาท
เลยเลยเลย อ่าตัวอีหยังนี่นะ บอก ยังไต่พา
อืม
จมเออ
แต่เจ้าก็กินในแพ็คละห้าบาทง่าย
แม่นแม่น เด้อ เออก็จะลงก็เอาลงเอาลงตลอดจ้า
เฮ้ยหัวแห้งกับไรโซบีไก่
บูโยบูโย
เก็บศพ
โดยโดยเด่นละ
พี่น้องให้คอยกินกำไรแพ็คละห้าบาทซะ
เย็นละ
ห้าลูก ไปครับ
ให้พอจับดีๆเลยพอเด้อ
โดย
แพ็คละห้าบาทก็เด้อ สิบสิบแพ็คละพันสองหาสิบ
ไหลโลดนะแพ็คเขาได้แล้วก็ไหลรวมสิบหาแพ็คแล้วก็ไหลเป็นเงินมาก
เดี๋ยวนู้นไล่ให้เดี๋ยวนู้นไล่
เออ
เอาทางหลุมนะยี่ก็เอาทางหลุมนี่
อ้าวถูกคุณ
แพ็คเท่าไหร่
ค่าน้ำ
ร้อยห้าสิบ
พี่น้องเอ้ย
ร้อยห้าสิบ
นี่นะ
อืม
ค่ายังกับ
จักแพ็ค
สิบห้า
ข้างหน้ามันเป็นเศรษฐีนี่นะ
แม่นแม่นอันนี้ค่าน้ำเป็นเศรษฐี
สิบห้า
สองสี่หกแปด
เท่าไหร่
เอ็ด
ก็สิบสิบแพ็คกับพันหา
อันนี้เอาไปตั้งโต๊ะสำหรับที่แบบแขกมาโม่บุญพี่น้องเอ้ยเอาขึ้นตั้งโต๊ะเนาะ
สี่พันหา
ฮะ
โต๊ะละสองขวดบ่เฮ้ยเอาขึ้น
แม่นบ่
ว้า
ตั้ง
จักแพ็ค
สี่
นะเฮ้ย
เท่านี้สามสิบแพ็ค
พันหา
เอากระเบิง
ฮะ
สิบห้า
คน
เอากระเบิงคนเอาเนาะ
แพ็ค
บอน้ำนะเวลาแขกมาจะเอาไป
เออ สองพัน
อืม ตั้งไว้บ่ได้ได้
ตั้งไว้บ่ได้
เออ
คุณจะได้ก็เอาไปดูได้
อ๋อ
แม่เวลาแขกมา
เขาอยากบอกพ่อบอกไม่ยังหรอก
โทรโทรหาทำแหล่ได้แม่เออเป็น
โดยอีลาเสียตัวได้หลายเท่าไหร่ เออไปได้
สองสี่ห้าสิบสิบสองค่ะกันละสิบสอง
มาจะยังเนาะ ไปลงไปถ่ายอยู่ลงปะ
บางบางสิโทรหา
เบิ่งเบิ่งอีสานนมมันเฮ็ดหยังเนาะ
ให้เล่นทะเลอยากเล่นก็ได้ คนอยู่นะ
อยู่นี่ ที่เกิด อื
<coughs> มันบ่ได้เบิดนะซาเล้งมึงน่ะยาว
ม โอ้
สอง
เขามาซองลบ
สองรอบ พอน้ำนะมันก็นักพอแห้งเลยเฮ้ย
นี่
โอเคโอเค เดี๋ยวมัน
โอ้ยกูจะได้ไปปักสองเลยมื่ออื่น
นี่เบิ่งแก
ถ้าเราสิซื้อน้ำมานำมัน
ไอ้ยาวเป็นได้สปานะเราตอบแม่
มันบ่มีบอลว่าง
ในเด้
ตอบแล้วเขาบอกเรื่องอื่นเลย
ไหน
เพิ่นบ่ได้ตื่นเด้อแต่เช้าเพิ่นก็ได้แกะแต่เฮาบ่ทันได้เข้า
ของเฮาแม่นของป่าจากของไผนี่ของแกก็ตามเนาะ
โอ้โห
นี่ใส่ได้ทู
ปกติ
เขามีจักเพชรเธอเดี๋ยวนี้
โทรไปหากันแหละ
ป่าแดดป่านอน ห้ำเละ
ยายอีตา
ลุงแหล่หกเจ็ดคน
ลงขีดแม่
นี่ เหี่ยวใส่รถลุง
บ่ได้ดอกเหี้ยโทษเองโลดมึงนะบ่มีสัญญาณนะวะ
ยังยัง
นะ
เอาไป
แบตกูก็เหลือสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
กระยาลูกกระยา เออ ใส่ใส่
โอ้ยบักเขามึงเลย
เอ้ยกระยามันไปเลยจังเช็ดไปจังเช็ด
เอ๊ะเอ๊ะ
หากะเฮ็ดหน้ายิ้ม
มันเออเพื่อนยังจะเอาไปยังไปตอนไปแต่
อีหยังเฮ้ยกระสอบหยังนั่นน้ำตาลบ่
อันนี้ อาหาร
หัวหาง
หัวอาหาร
ปลา
โอ้ มันสอดบ่บ่
อาหารไก่หัวอาหารไก่
มันบ่ได้นะ
บ่โชว์ดอก
อ่ะสู้เราเวลาแขกมากจะเอาออกไปกับหน้ามาลง
อาหารไก่ อิหยังลูกอิหยัง
จัดให้มันตรง
ระวังระวัง
เปลี่ยนโฉงบ่ไปเปลี่ยนโฉงบ่
อือเวียนเด้อ
ต้องไปเคลียร์นำกันค่ะ
เปลี่ยนโฉงเนาะลงก่อนลงก่อน
ทางเทิงผู้ก็มีได้ยาวเสร็จสู่นะ บ่ได้เบิดเด้ อยู่เทิงสูงพู้
เข้าไปเบิ่งใกล้ๆนี่เอ้ยอยู่ไกล
ไว้ยาตอนนี้จะเริ่ม
กลับมาเปลี่ยนโฉงนะ
พอได้
นี
มันตัด่
ได้เดี๋ยว
สามแพ็คบ่ได้พอได้นี่ป้าว่า
ก็ประเภทของ
อ่ะอีกเฮ้ยสอง
คน
อันนั้นแล้วพูนจอนนี่อยู่ทางนั้นได้จอนนี่นะ
ตอนนี้การ บติดช่างบติด
ห่วยมีอยู่คูบอนแท้สามจุด
แล้วก็สอบมันก็ตอนนี้ เอาตัวเอาตัวปุ่นมาโซ่
<laughs> เอาตัวน่ะเอาตัวน่ะ
เสร็จแล้วเอาตัวเองไปได้แล้ว
นี่นะนี่สองสอง
มีแต่อยากมาเข้ากล้องอ่ะพอกับลูกนี่ก็ได้
แล้วจะชุดเดียวนี่นะ
มือนะเอามือไปโอ้เอาไปสาม
บติดจ้า ตัวให้ตะแหลกับบติด
เอา
ไผจะอยู่ในบ้านนะ เออคือว่าแล้วปลานอนกับ
ตัวให้ตะแหลแค่สุดท้าย
ปลานอนกับไปซื้อโทรศัพท์มา
บ่อยน้องเลยที่มา
ปลาแดดเห็นได้ซะ
ประเด็นคือแต่ประเด็นปล่อยอ่อนบ่ประเด็นปล่อยเอาเน็ตน้ำชัน
เจ้าภาพกับปุ่นมาสิเอาหน้าอยู่หาแพ็ค
ไปตื่นกัน
บ่ดีเป็นสาวแล้วเนาะ
กูสิได้ขึ้นปักสองติ กูสิได้พาซื้อไปสืบพักอยู่บ่แบบนี้ แล้วหนาวซู
ก็แนวมัน
เอาผ้าใส่ผ้าออกมาเลยไหม
ติดนะสองร้อยห้าสิบยาย
ยุ่งนะเฮ้ย
ไอพี่มา
ผ้าใส่ผ้าออกมา
แล้วก็ เท่าไหรนะ
ปลา
ติดต่อแพ้บ่ได้เลยทีเดียวนี่นะสรุปแล้วนะ
เป็นเท่าไหรก่อน
ย่านได้อยู่เพราะว่าโทรศัพท์ฉันติดเอาซองแพ็ค
พี่อ้ายได้ซะเบอร์เบก็บ่มี
เพิ่มอีกเนาะ
เอามา เดินไปรวมกัน
มาถึงซาก็
น้ำปลาฉันก็ยังปลาแดกฉันก็ยัง ปลาแดกย่างบ่ยังยังบ่พอบ่เลย
หมาบัดมือตำอันนั้น
ไม่ราคาเดียวกัน
ยังบ่พอ
มื้ออื่นเขาก็ตำกินแล้วนี่นะ
อันนี้มันที่สองขวด
ยังอยู่ได้หกเจ็ดขวดแต่ยังมันบ่พอ เหมือนจะสี่ขวดเนาะ
อืม สลับกันสิสีแดงบ่มักบ่
ร้อยเนี่ยก็เบิร์ดร้อยสิบเจ็ดปอ
บีฉันก็สิเอาอีกขวดหนึ่ง
เจ็ด
บ่บียังขวดเดียว
อืมเอาโลดทางนั้น หาเลือกโลด
แม่งเรือได้ห้างอยู่
เขาใส่ไปแบบขวด
มาทำไม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะผู้เจแสดงใจตั้งเลย
จะแน่ใจ
อันนี้ก็อันนี้ก็โอ้คือใส่สูงบ้างแค่ละ
เอาปลาอะไรก็ที่เยี่ยปลาไปไหวเยี่ย
โอ้ยมึงเนี่ย
เหมือนสมัครก่อนจะมีใน
เมื่อไหร่ก็เอาขวดหนึ่งบ่ยาว
ก่อนขอบคุณหลายๆด้วย
สอง
สองผู้
เด้อ
ยังบ่
พักผ่อนเด้ออ้ายโต
สองเลยยังขวดหนึ่ง
กูจะได้พักผ่อนตอนนอน
เออพออยู่ดอกซะ
ตื่นมากกันรู้อยู่รถจะตาย
ไปแล้วพี่น้องจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
โอ้โจะมากูบอกว่าใกล้กับจะตาย